โอเคค่ะนักเรียนคะได้ยินเสียงคุณครูนะคะ หนึ่งทับทับสามนะลูกนะวันนี้วันอังคาร ต้องขอโทษด้วยนะคะนักเรียนระบบมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ทั้งระบบทั้งเครื่องคอมโน้ตบุ๊กตัวเองนะคะรอรอซ่อมอยู่ตอนนี้ให้ช่างเขาสั่งอุปกรณ์อยู่นะคะสั่งอันนี้อยู่เครื่องมันบางครั้งมันก็รวนๆนะคะบางทีเปิดแล้วมันก็วนมันก็หน้าขาวโพลนไม่ไปไหนเลยแต่ไม่เป็นไรนะคะก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงถ้าใจเย็นๆกับมันมันก็ใช้การได้อยู่นะคะ อ่ะโอเคนักเรียนจ๋าเดี๋ยว ขอ แชร์หน้าจอแป๊บนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวถ้ายังไง เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ของห้องอื่นๆนะคะที่สอนให้ให้ดูให้ย้อนหลังแล้วกันนะคะเผื่อบางทีห้องเราใครตามไม่ทัน นะคะ วันนี้ก็จะขอเฉลยต่อแล้วกันนักเรียนคะเดี๋ยวแต่ว่าอาจจะไปอย่างเร็วนิดนึงนะคะวันเมื่อวานกับวันนี้เมื่อวานเราเฉลยกันบ้านแบบฝึกหัด สองจุดหนึ่ง ขอไข่แต่ก็ไม่จบทั้งสามห้องนะคะไม่เป็นไรนะคะนักเรียน ของห้องเราเมื่อวานนี้ถึงข้อไหนแล้วจำได้ไหมเอ่ย ของห้องเราถึงไหนแล้ว การหาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วนที่เท่ากัน ข้อหนึ่งผ่านไปแล้วข้อสองแล้วใช่ไหมคะ ข้อสาม ข้อหนึ่งสองสามนักเรียนหาคล้ายๆกันนะคะ คล้ายๆกันหนึ่งสองสาม แต่ว่าเดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์คลิปของห้องอื่นให้อีกทีนะคะเดี๋ยวคุณครูโพสต์ลงใน YouTube แล้วเดี๋ยวส่งเผื่อใครจะเอาไปดูทวนนะแต่ว่าในเรื่องของการหาอัตราส่วนที่เท่ากันนักเรียนหลักการคล้ายกันนะคะก็คือใช้ ถ้าเราจะหาตัวตัวใหม่เราสามารถหาได้โดยการคูณหรือไม่ก็เป็นการหาร ถ้าเราต้องการจะเช็คเราก็สามารถเช็คได้ด้วยการคูณด้วยกับการหารเหมือนกันแล้วก็อีกแบบนึงก็คือการคูณไขว้คุณคุณคุณครูขอไปต่อที่ข้อสี่เลยได้เลยไหมคะนักเรียนคะ วันนั้นถึงข้อไหนอะข้อสามไหมข้อสอง นักเรียนจำได้ไหมวันนั้นถึงไหนแล้วจะให้คุณครูต่อไหมหรือว่าให้คุณครูรันไปอันใหม่เลย ฮัลโหลตอบคุณครูด้วยค่ะ จำได้ไหมจำได้ใครใครทำค้างตรวจค้างไว้อยู่ถึงไหนแล้วเอ่ย ข้อคุณครูขอไปข้อสี่เลยนะถ้างั้นเนาะคล้ายๆกันหนึ่งสองสามมีคล้ายๆกันจะเป็นการหาอัตราส่วนอันใหม่หาได้โดยการคูณโดยการหารนะคะวันนี้ถ้างั้นคุณครูขอต่อไปข้อสี่แล้วกันนะคะนักเรียนคะ อ่ะข้อสี่ อัตราส่วนที่กำหนดให้ในแต่ละข้อต่อไปนี้อัตราส่วนใดบ้างที่เท่ากัน เราจะเช็คว่ามันเท่ากันหรือไม่นะคะเราเช็คได้ จริงๆอะเช็คได้สามแบบนะคะการคูณไขว้นี่เบสิก แล้วก็ใช้การคูณธรรมดาการหารธรรมดาก็ได้นะคะอ่าอย่างเช่นข้อแรกนักเรียน ข้อที่หนึ่ง สามต่อห้า กับสิบห้าต่อยี่สิบห้าเท่ากันไหมนักเรียนสามารถเช็คได้โดยการใช้การคูณไขว้ก็ได้นะคะเอาสามไปคูณยี่สิบห้าเอาห้าไปคูณยี่สิบห้าได้เท่าไหร่เก็บไว้แล้วก็เช็คว่ามันเท่ากันไหมนะคะ อีกแบบหนึ่งใช้การคูณก็ได้ถ้าใช้การคูณเราว่าเราดูว่าสามคูณอะไรได้สิบห้าตรงนี้เป็นสามคูณห้า สามคูณห้าได้สิบห้าเพราะฉะนั้นห้าข้างล่างก็ต้องคูณห้า ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้ามันตรงกันแสดงว่าข้อหนึ่งเนี่ยมันเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันก็ถามว่าเท่ากันหรือไม่ก็ตอบว่าเท่ากันอ่านักเรียนตอบว่าเท่ากันอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าคุณครูขอใช้สัญลักษณ์เครื่องหมายถูกแทนเครื่องหมายเท่ากันแล้วกันนะคะจะได้ดูง่ายขึ้น ข้อสอง ถ้าเป็นคุณครูนะนักเรียนคุณครูก็จะใช้การคูณนักเรียนใช้ใช้คูณไขว้ก็ได้นะคะก็ก็เช็คได้นะคะแต่ถ้าเป็นครูคุณครูเลือกใช้การคูณนะคะสามอะไรได้เจ็ดคูณอะไรได้ยี่สิบเอ็ด เจ็ดคูณสามค่ะเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดเพราะฉะนั้นสิบสองคูณสามค่ะสิบสอง สามเป็นสามสิบหกโอเคมันไม่เท่ากันแสดงว่าข้อนี้ไม่เท่าเนี่ยเราก็เช็คง่ายๆแค่นี้นี่คือหลักการในการเช็คนะคะ ข้อสาม หกต่อสิบสองกับสิบแปดต่อสามสิบหกถ้าเป็นครูครูก็เหมือนกันนะคะถ้าครูครูใช้การคูณนะคะหก สาม สิบแปดเพราะฉะนั้นสิบสอง สาม สามสิบหกอ่ะข้อนี้เท่ากันแบบนี้ค่ะ สี่คูณสี่ค่ะสี่ สี่ได้สิบหกเพราะฉะนั้นสามข้างบนก็ต้องคูณสี่ สาม สี่เป็นสิบสองไม่เท่าเนี่ยคุณครูจะเช็คอย่างนี้คุณครูว่ามันง่ายนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นในรูปของการเขียนต่อแบบนี้นักเรียน ปกติเราใช้ถ้าเราจะใช้หลักการคูณไขว้ใช่ไหมคะพอเราคูณไขว้ปั๊บเนี่ยพออยู่ในรูปแบบนี้เราจะใช้หลักการใช้ใกล้คูณใกล้กับไกลคูณไกลอย่างเงี้ยค่ะตัวที่อยู่ใกล้กันเอามาคูณกันตัวที่อยู่ห่างกัน ก็เอาคูณกัน เพราะว่าถ้าเขียนรูปแบบนี้มันก็จะเหมือนกับแบบนี้นะคะนักเรียนสามสิบห้าส่วนสี่สิบเก้ากับเจ็ดส่วนห้าค่ะแบบนี้พอเราคูณไขว้ไปปั๊บเราก็จะได้เห็นไหมคะสามสิบห้าคูณห้าอันเนี้ยเหมือนกันแล้วก็สี่สิบเก้าคูณเจ็ดอันเดียวกันคูณไขว้แบบนี้นะคะ เนาะอ่ะหรือ ใช้การคูณการหารถ้าใช้การหารสี่สิบเก้าหารอะไรได้เจ็ดอ่าเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าตรงนี้ต้องหารด้วยเจ็ดค่ะหารได้เจ็ด เจ็ด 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 สี่สิบเก้าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เอาเจ็ดหารเจ็ด ห้า สามสิบห้าอ่าเท่ากันได้หมดนะคะใช้หลักการคูณหลักการหารคูณไขว้ได้หมดเลยนะคะแล้วแต่ แล้วแต่เลือกอ่าข้อหกเท่ากันไหม ข้อหกอ่า สามสิบสาม เนี่ยข้อหกแบบนี้อาจจะต้องเป็นการคูณไขว้นะคะใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลนะคะว่ามันได้เท่ากันไหม อ่ะยี่สิบเจ็ดส่วนสามสิบสามกับสามสิบหกส่วนสี่สิบสี่นะคะเท่ากันหรือเปล่า อืม ถ้าอีกแบบหนึ่งถ้าเราไม่ใช้การคูณไขว้ก็ใช้การคูณหรือการหารถ้าเป็นคุณครูคุณครูหารด้วยเอาสามไปหาร แต่สามหลายรอบแต่ถ้าพอพอคูณไขว้มันก็คูณหลายหลายตัวเหมือนกันนะคะนักเรียนมันต้องนั่งตั้งทดเลขอะค่ะ อ่าคุณครูเอาสามหารเนาะสามคูณสิบเอ็ด สามหารเนี่ยรับสิบเอ็ด สาม เก้าใช่ไหมคะสาม เก้า ยี่สิบเจ็ดคุณครูได้เก้าส่วนสิบเอ็ดคุณครูเอาสิบเอ็ดไปคูณอะไรได้สี่คุณครูเอาสิบเอ็ดคูณสี่ค่ะ สิบเอ็ด สี่เป็นสี่สิบสี่ เก้า สี่เป็นสามสิบหกคุณครูก็เช็คได้เนี่ยแบบนี้เท่ากัน นะคะแล้วแต่นะคะอันนี้ก็คือเทคนิคของคุณครูแล้วคุณครูก็ว่ามันเออมันก็ไม่ต้องทดเลขหลายรอบนะโอเคอ่ะข้อเจ็ด สิบแปดเหมือนกันอันนี้เอ่อ สิบเอ็ด กับสามสิบหก สิบแปดกับยี่สิบสองถูกไหมคะเท่ากันไหม ถ้าตัวเลขเยอะๆแบบนี้ก็ หลักการนักเรียนอาจจะทอนกันก่อนนะคะ เอ่อให้เป็นสิบเอ็ด อ่ะเดี๋ยวนะ บางทีเราเขียนในรูปต่อมันจะดูยากถ้าเขียนในรูปเศษส่วนบางทีอาจจะดูง่ายกว่าสามสิบหกต่อยี่สิบสอง สิบแปดถ้านักเรียนเท่าดูแบบเนี้ยสิบแปดคูณสอง สิบแปด สองได้สามสิบหกไหมแปด สอง สิบหกทดหนึ่ง สอง หนึ่งเป็นสองเป็นสามเนี่ยแบบนี้ง่ายเห็นไหมคะเนี่ยถ้าดูการคูณคูณคุณครูมองว่าง่ายแต่ถ้าคูณไขว้มันก็ได้แต่มันจะใช้เวลานานในการคูณสิบเอ็ด สองเป็นยี่สิบสองเห็นไหมคะเนี่ยมันได้ตามนี้ตรงตามนี้ก็อันนี้ก็เท่ากันเนี่ยค่ะเช็คง่ายคุณครูว่าแบบนี้ นะคะแต่ถ้าถ้าตัวเลขในแบบนี้อ่าอันนี้เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าค่ะแปด หก สี่สิบแปดอันนี้ไม่เท่ากัน ถ้าจะใช้การคูณไขว้ถ้ามันเป็นตัวเลขน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะง่ายนะคะแต่ถ้าตัวเลขมันสองหลักขึ้นไป บางทีเราใช้การคูณการหารก็จะง่ายกว่านะคะ ศูนย์จุดห้า กับ สองใช่ไหมคะ ศูนย์จุดห้า กับสอง อันนี้สิบ สิบถ้าคุณครูคูณนะคะสิบทำให้เป็นสี่สิบ สิบคูณสี่นะคะสิบคูณสี่เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดห้า คูณสี่ก็ห้า สองเป็นห้า สี่เป็นยี่สิบ ยี่สิบก็ได้สองก็อันนี้ก็เท่ากันอย่างเงี้ยค่ะ หนึ่งจุดแปด กับ สามจุดหก นะคะ สิบแปดมองเป็นสิบแปดนะคะสิบแปดคูณสองแบบนี้ค่ะครูมองเป็นสิบแปดนะสิบแปดคูณสองได้สามสิบหกเพราะฉะนั้นตัวนี้คูณสองด้วยสอง สองเป็นสี่แต่ตัวนี้เป็นหกข้อนี้ก็ไม่เท่ากันเนี่ยค่ะนักเรียนคะถ้านักเรียนจะเช็คว่าอัตราส่วนที่เขาเขากำหนดให้มาเท่ากันไหมถ้าจะให้ง่ายเราใช้การ บูรณาการนักเรียนต้องสังเกตเอาเองนะเออจะใช้บางข้อใช้การคูณไขว้เร็วบางข้อใช้การคูณบางข้อใช้การหารนะคะต้องต้องสังเกตเอาเองหรือจะแล้วแต่นักเรียนถ้านักเรียนฝึกแบบไหนมานักเรียนถนัดก็ก็เอาที่ที่ที่สบายใจได้เลย เคลียร์ไหมคะนักเรียนคะอ่ะตอนนี้ อยากถามนักเรียนว่าที่คุณครูอธิบายเรื่องการเช็ค อัตราส่วนว่ามันเท่ากันไหมถ้านักเรียนเข้าใจนักเรียนช่วยกดพิมพ์หนึ่งให้คุณครูด้วยได้ไหมคะนักเรียนคะ ได้ยินเสียงคุณครูชัดเจนเนาะอ่ะพิมพ์หนึ่งมาค่ะถ้าเข้าใจที่คุณครูอธิบาย อ่าพิมพ์หนึ่งมานะคะพิมพ์หนึ่งถ้ายังงงสงสัยนักเรียนกดลบหนึ่งให้คุณครูก็ได้ค่ะกดลบหนึ่งถ้าไม่เข้าใจ โอเคนะคะอ่ารู้เรื่องอ่า ทุกคนเลยนะคะทุกคนเลยที่ใครที่เข้ามาแล้วใครที่นั่งอยู่ในห้องนี้นะคะตอนนี้อยู่ประมาณสามสิบคนได้นะคะสามสิบคนอ่าถ้ารู้เรื่องเข้าใจกดหนึ่งนะลูกนะ โอเค พิมพ์หนึ่งเข้ามาค่ะอ่าโอเคค่ะ แล้วก็โอเค อ่ะโอเคค่ะนักเรียนจ๋าถ้างั้นครูไปข้อห้านะคะนักเรียนข้อห้าค่ะ เต้ยซื้อกระดาษสำหรับทำรายงานจากร้านค้าแห่งหนึ่งมายี่สิบห้าแผ่นนะคะในราคา สิบห้าบาทนะคะพอเข้ามาทำรายงานที่บ้านเขาทราบว่ากระดาษที่ซื้อมามันไม่พอใช้เขาก็เลยไปซื้อใหม่นะคะในราคาที่ซื้อมากระดาษสิบแผ่นในราคาสิบในราคาห้าบาทนักเรียนเนี่ย สิบแผ่นในราคาห้าบาทกับตอนแรกซื้อมายี่สิบห้าแผ่นราคาสิบห้าบาทถามว่าราคากระดาษทั้งสองร้านนี้เท่ากันหรือไม่เพราะเหตุใดอ่า นักเรียนคะ นักเรียนว่าข้อนี้เท่ากันไหม เท่ากันไม่เท่า นี่ถ้าถ้าถามนักเรียนก็อาจจะช้านิดนึงนักเรียนคะไม่เป็นไรเนาะอ่ะ นักเรียนสามารถเขียนในรูปของอัตราส่วนของจำนวนกระดาษกับราคาคุณครูเขียนในรูปของเศษส่วนแล้วกันเนาะยี่สิบห้าต่อสิบห้าค่ะอันนี้คือราคาร้านแรก อันนี้ราคาร้านที่หนึ่งอ่ะร้านที่สองก็คือสิบแผ่นในราคาห้าบาทให้ตรงกันนักเรียนอันนี้เป็นเรื่องของอะไรคะยี่สิบห้าอันนี้คือจำนวนแผ่นอันนะอันนี้เป็นแผ่น นะคะ อ่าอันนี้หน่วยเป็นบาทอันนี้ก็คือราคาดูหน่วยดูหน่วยมันก็ได้นะคะดูเรื่องอันนี้คือจำนวนกระดาษอันนี้คือราคาของแผ่นราคาของกระดาษนะคะเนี่ยเราเปรียบเทียบแบบนี้เขาให้ดูว่ามันเท่ากันไหมการเช็คว่ามันเท่ากันหรือไม่เท่าเราเช็คจริงๆอ่ะคูณไขว้เช็คได้เลยหรือทำให้มันเท่ากันด้วยการคูณหรือด้วยการหารก็ได้นะคะอ่าถ้าถ้าเป็นคุณครู คุณครูคุณครูจะดูอ่ะคุณครู เอาห้า ถามว่าเขาถามแค่ว่ามันเท่ากันหรือไม่นะนักเรียนนะเช็คว่ามันเท่ากันจริงก็คูณไขว้ไปเลยก็ได้นะคะ คูณไขว้ไปเลยก็ง่ายๆก็ได้นะคะสิบห้าคูณสิบค่ะสิบห้าสิบก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบ ยี่สิบห้าคูณห้าค่ะยี่สิบห้าคูณสี่มันได้หนึ่งร้อยนะคะยี่สิบห้าคูณห้าก็กลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเห็นไหมคะอันนี้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าอันนี้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบก็สรุปว่าข้อนี้ราคากระดาษเป็นยังไงคะ ราคากระดาษอ่าไม่เท่ากัน จบแค่นี้ค่ะ ตอนที่แสดงให้ดูเขียนให้ดูก็คร่าวๆแค่นี้นะคะอันนี้เป็นการนำเรื่องของอัตราส่วนที่เท่ากันไปใช้นะคะ เคลียร์ไหมนักเรียนคะ ผ่านได้เนาะ เนี่ยคุณครูต้องขอโทษอย่างยิ่ง นักเรียนคะ คาบนี้นักเรียน ต้องขอโทษนะเมื่อเช้าเครื่องเครื่องมันมันเปิดแล้วมันไม่ไปหรือมันช้าครูก็เลยต้องรีใหม่เครื่องรีโนเวท นิดนึง โอเคนะคะเนี่ยพอให้เห็นเป็นแนวทางนะลูกนะพอเห็นเป็นแนวทางเข้าใจไหมคะนักเรียนคะ อ่าใครเข้าใจเรียนยกมือค่ะ โอเคขอบคุณมากเลยค่ะนักเรียนคะแต่ว่าของคาบห้องเราคงคุณครูคงจะพอแค่นี้เดี๋ยวคุณครูจะสอนห้องอื่นห้องไหนที่สอนแล้วได้ได้เต็มอธิบายหมดทั้งหมดเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์แล้วแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะนักเรียนก็คงจะไปต่อยอดได้แหละห้องเราเก่งอยู่เนาะยังเหลือข้อหกข้อเจ็ดนะคะนักเรียนข้อหกข้อเจ็ดก็ฝากนักเรียนทำนะคะช่วงนี้อาจจะขลุกขลักนิดนึงต้องขอโทษเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวจะเซตระบบให้เรียบร้อยนะคะ เนาะ โอเคอ่ะถ้างั้นคุณครูฝากไว้เท่านี้นะนักเรียนจ๋า ถ้ายังไงพรุ่งนี้คุณครูจะไปเรื่องใหม่แล้วนะคะคุณครูจะขึ้นเรื่องอัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวนเดี๋ยวคุณครูจะ บันทึกห้องอื่นที่เรียบร้อยเหลือข้อหกข้อเจ็ดนะคะให้นักเรียนเราไปดูตามหลังอีกทีนึงนะคะตอนเป็นเป็นเฉลยนะคะฝากทำนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยโพสต์ใน Google Class ให้ครู โอเคค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเรียนคาบถัดไปอีกต้องโทษต้องขอโทษด้วยที่ที่เขาเลทนิดนึงนะคะ อ่ะโอเคมีคำถามอะไรไหมคะนักเรียนคะ มีคำถามไหมลูกไหมมีไหม อ่าถ้าไม่มีคุณครูขออนุญาตปล่อยนักเรียนเท่านี้นะคะนักเรียนแล้วเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
อ่าครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะลูก